วัสดีครับพบกับผมในก้าวแอนแกม วันนี้ผมก็จะมารีวิว Hot Wheels ของผมนะครับ ก็ มีอยู่3คันครับ คันที่แรงที่สุดก็อันนี้ครับปานกลางอันนี้ อันนี้เบาสุด ตอนแรกผมก็เลือกแบบมัวๆเผื่อไปเลือกจับอันนี้ได้ ผมหลับตาจับได้อันนี้ อันที่สองเหมือนกับหลับตาจับได้อันนี้ ส่วนอันนี้ก็ แม่ให้อะแม่ซื้อให้วันเกิด ได้วันคริสต์มาสครับก็ รถเนี่ยแรงสุดครับ ขอบคุณแม่มากเลยครับ ซื้อรถแรงนะ ก็ผมก็จะมารีวิวรถตั้งแต่แรกที่ผมเคยซื้อมา ก็อันที่หนึ่งครับ นี่รถนี้เจ้ารถนี้ครับผมเคยคนซื้อครั้งแรกครับ ก็เราจะมาดู ข้างหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้มีสีเหลือง มีกระโปรงรถ กระจกก็จะลักษณะนี้ มีอันนี้พวงมาลัยอยู่ในกับคนหนึ่งคน ไม่ใช่ดิบอก นอกก็อันนี้ก็จะเขียนว่า Hot Wheels ครับแต่ผมปรับไม่เห็น ไม่เห็นเนาะ อะไรเนี่ยขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับมันไม่เห็นนะครับต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ ก็มันจะเขียนว่า Hot Wheels แล้วนี้ ขอโทษด้วยไม่เป็นไรนะครับ ก็ตรงนี้ก็ ดีครับท้ายรถก็เป็นอย่างนี้ ข้างใต้ก็ลักษณะอย่างนี้คนสร้างของอันนี้ก็คือ Fast Fit นะครับมันจะเขียนไว้ข้างใต้ คุณลองไปอ่านเองนะครับก็ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแต่มันเขียนไว้คนสร้างก็ Fast Fit TM นะครับ ก็หมดกันไปแล้วรถคันนี้ก็ไปวางไปครับ รถคันที่สองมาแล้วรถไทย ไม่ รถนี้ก็สีแบบสีมันเรียบมากเลยผมชอบ ก็ ภาพมันไม่สวยเลย ครับเห็นแล้วนะครับ เราจะให้ดูเลย Hot Wheels นี่ Hot Wheels ครับ นี่เห็นแล้ว Hot Wheels นะครับภาพชัดทันทีทันใด ก็ ลักษณะของรถนี้ก็เป็นอย่างนี้ขอโทษด้วยครับที่เมื่อกี้มันปรับไม่ได้ผม ลืมเปิดอันนี้ภาพสวยครับนี่ ก็ ตรงนี้คุณคงเห็นนะไว้ทำอะไร ไว้มันจะมีรางไว้ค่ะให้เราใส่ไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็กดมันจะไอตรงนี้มันจะปล่อยแล้วเราก็จะล่นลงไปครับจะล่นอย่างนี้ไปเลย ก็ให้ดูสภาพของมันก็ อย่างนี้ พูดมันก็มีเทอร์โบอยู่นี่ มีเทอร์โบ เนี่ย นี่ไฟครับ ก็ข้างๆก็เป็นอย่างนี้ครับล้อใหญ่ล้อเล็กเขาบอกว่าล้อใหญ่ล้อเล็กนี้มันจะไปดีครับแต่มันความไม่แต่มันชอบความรถนี้มันจะเวลาไปอุ้ย ขอโทษนะมันลื่นเวลาไปมันก็จะชอบดิกอย่างเงี้ย ผมทำหลายครั้งแล้วอยู่ดีมันก็ดิกอย่างเงี้ยแบบ ดิกแบบ เนี่ย แล้วก็ไปต่ออย่างเงี้ย ซึ่งรถนี้เจ๋งมากมันดิกได้ ก็ข้างบนก็ลักษณะนี้โชว์ไว้ จบเปิดครับคนข้างในก็เป็นอย่างนี้พวงมาลัย ครับมีโต๊ะสีฟ้าเบาะสีฟ้า ก็หมดไปแล้วคันนี้นี่คือคันล่าสุดที่วันคริสต์มาสแล้วนะ ก็ ผมชอบคันนี้ ชอบเป็นตัวที่สองเป็นคันที่สอง ก็ มันจะ ก็ปิดไปเอ้ยทำไม เป็นบริษัทอ๋อฝาปิดมัน ก็ลักษณะก็เป็นอย่างนี้ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ หวังว่าคงเห็นนะครับ ก็ต่อไปก็นี่คือไฟครับไฟแปลวเปล่ามากครับ แปลวเปล่าตรงนี้เขียนว่า hot wheels ครับข้างบนจะเป็นอย่างนี้มันก็รูปมันก็เป็นอย่างนี้ น้ำเป็นอย่างนี้ครับบอกเลยก็ มีแค่นี้นะครับเราจะมาวัดความเร็วกันนะครับ อุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษครับขอโทษ กล้องดับ ใช่ดิกล้องลง มาละ วัดความเร็วครับ เอากล้องมา หนึ่ง นี่นำหน้ากู หนึ่ง สองสาม ใครนำหน้าสิครับ เอาเฮ้ยไอ้นี่นำหน้าครับ ใช่ในคันนี้นำหน้ากูตรงนี้ต้องใช้รางครับผมไม่มีครับก็ต้องขอโทษกันด้วยครับ ท่านผู้ชมถ้าเกิดมีรางผมก็เอาไปเล่นกันเองนะก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็กดไลค์ชอบมากๆก็กดซับนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย